ขอถามนิดนึงแต่ว่างุ้นนี้เลยนะ
ค่ะ
เวลาน้องถ่ายเซลฟี่เนี่ยทำไมน้องทำได้อะ
อุ้ยน่ารัก
คืองี้
นี่คือเซลฟี่หมดเลยเหรอ
และแบ๊วด้วยนะแบ๊วด้วยหน้าตาน่ารักอ่ะ
เราไม่เด่นทางนี้
ถ่ายได้ยังไง
ถ่ายให้ดูหน่อย
ทำยังไงอะ
นี่ไง
ง่ายง่ายมาก
ลองแบบคนเดียวก่อนได้ไหม
ลองคนเดียวใช่ไหม
สิขอดูพี่ขอดูนิดนึง
อันนี้คนเดียวของหนู
เขาก็น่ารักเขาถ่ายแค่นี้เขาก็น่ารักแล้วอะ
แล้วรวมหมู่แล้วรวมหมู่อ่ะโอเคโอเคโอเคหนึ่งสองสามเย้
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันยาก
ต้องแต่งด้วยเหรอ
แต่ง
ให้หน้าเล็กหน้าตึง
ทำได้หมด
แล้วมันทำได้ทุกเวลาเหรอ
พี่สมมติ
หน้ากลาง
พี่เหมียวหน้ากลางใช่ป่ะ
ปรับหน้าพี่เหมียว
ปรับหน้านะปรับหน้านะ
พี่เหมียวหน้ากลาง
ดูนะหนูจะปรับหน้าละ
เอาให้เรียวเลยนะให้เรียวเท่าหมวยเล็กเลยนะ
ไม่ทำงี้เหรอ เราก็ไม่เคยรู้
เฮ้ยเฮ้ยยาวเลย
แอปอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยอ๋อมันใส่นี่พี่ไม่รู้
ถ้าแน่
พี่ก็มีโฟโต้
ถ้าแน่จริงแกทำให้ฉันเห็นทั้งหน้าสิ
อันนี้ไม่ได้พี่ต้องมาพี่ต้องมาอยู่ใกล้หนู
อันนี้ไปเข้า
เดี๋ยวหนูจะลงไอจี โอเค
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราให้กลับไปหาลุงเล็กดีกว่าไปช่วยลุงเล็ก
ไป
ถ่ายแบบว่าเซลฟี่ ในระหว่างที่เรียกลูกค้านิดหนึ่งนะโอเคตามไปเลยค่ะ
คลองบางขุนกองเป็นคลองเล็กๆเชื่อมต่อกับคลองบางกอกน้อยซึ่งเรายังเห็นวิถีชีวิตริมคลองของชาวบ้านจังหวัดนนทบุรีที่ผูกพันกับสายน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะคนเฒ่าคนแก่ก็ยังพายเรือลำเล็กๆไปไหนมาไหนกันอย่างคึกคัก
สาวน้อยเขาไปไหนกัน
คุณน้าไปไหนคะ ล่ะคะเดินทางปลอดภัยนะคะขายดีๆนะคะ น่ารัก
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวริมคลองมองวิถีชีวิตสองฝั่งคลองไปสบายอารมณ์สุดๆลุงเล็กเองก็เป็นคนพื้นเพที่เกิดและก็เติบโตอยู่คู่กับคลองนี้ค่ะแถมยังพายเรือขายก๋วยเตี๋ยวที่นี่มานานกว่า 20 ปีแล้วจนใครๆเนี่ยต่างพูดกันปากต่อปากถึงความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวลุงเล็กค่ะก็เพราะว่ารสชาติเนี่ยแซ่บจัดจ้านถึงใจเคล็ดลับก็อยู่ในโถใบนี้
อันนั้นถ้วยนั้นคืออะไรคะลุง
เนี่ยคือ
สูตรเด็ดลุงเลยใช่ไหมอันเนี้ยนี่ไงเรียกว่าน้ำส้มเหรอ
ฮะมันก็มีน้ำส้ม น้ำปลา
น้ำส้มน้ำแต่เป็นสูตรลุงเอง
ครับผม
นี่คือน้ำส้มพริกดองที่ปรุงรสจัดจ้านถึงใจเป็นสูตรเด็ดที่ลุงเล็กเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเองซึ่งจะต้องใช้พริกขี้หนูสดๆเอามาคั่วกับกระเทียมให้หอมค่ะ
ถ้าไม่คั่ว มันจะเหม็นเขียว
นานไหมคะคั่วจนมันยังไง
จนเกือบไหม้อ่ะ
มันจะไม่มีผู้ชายคนไหนเห็นเลยเหรอว่าหนูจะพอเป็นเมียเขาได้มั้ง
อย่าบ่นค่ะคุณน้องมารีบทำต่อพอได้พริกกระเทียมคั่วจนสุกหอมแล้วก็ต้องเอามาตำให้แหลก
โอเค
ตำน้ำพริกทั้งที
ต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือ
เสียงตำทีๆจนพุ่งสะเทือน
ตำไปที่รูเดิมๆเฮ้ยเราเริ่มไปกันได้นะ
จากนั้นก็เอามาผสมกับน้ำส้มสายชูดองใส่ขวดโหลไว้เป็นเวลาถึง5 คืน
ยิ่งนานยิ่งดีของหมักดองมันต้องดองนานๆมันจะถึงรสความหอมมันจะเพิ่มขึ้น
หลังจากดองครบ5 คืนแล้วลุงเล็กก็จะต้องเอามาปรุงรสให้จัดจ้านด้วยพริกป่นน้ำปลาน้ำตาลเพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำกระเทียมดองค่ะและถ้าอยากให้หอมอร่อยเนี่ยก็ต้องบีบมะนาวสดๆลงไปนี่แหละค่ะน้ำส้มพริกดองสูตรเด็ดของลุงเล็กเขาละ
เคลียร์ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวถุง อยู่ได้เลยเนี่ย อร่อย
หอมยัง
ดีแล้วนะหนูว่าดีแล้ว
ลุงเล็กจะเก็บน้ำส้มพริกดองเนี่ยไว้ข้างตัวเลยค่ะเวลาทำก๋วยเตี๋ยวก็จะตักใส่ทีละชามทีละชามก๋วยเตี๋ยวที่ได้ก็จะเข้มข้นรสจัดจ้านไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยยิ่งได้ซดน้ำซุปรสเด็ดด้วยละโอ้ยมันยิ่งแซ่บโดยเฉพาะน้ำซุปเนื้อที่เคี่ยวกันตั้งแต่6 โมงเช้าได้ความหวานหอมจากเนื้อที่ใส่ต้มลงไปจนสุกเปื่อยพร้อมกับความหอมเครื่องเทศอีกด้วย
ก็หลังจากต้มน้ำเดือด ใช่ไหมช้อนฟองเรียบร้อยทีนี้เราจะปรุงรส
อันนี้ มีรากผักชีใช่ป่ะมีอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
พวกกักอบเชย
แดงๆนี่เกากี้เกากี้
เม็ดผักชียี่หร่า
เม็ดผักชียี่หร่า
ลูกกระวาน
ลูกกระวาน
น้ำซุปเนื้อร้อนๆหอมหวานจะกินเป็นน้ำใสๆก็อร่อยหรือจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเข้มข้นก็อร่อยรสค่ะแต่ถ้าใครไม่กินเนื้อลุงเล็กเขาก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำน้ำคลุกคลิกรสจัดจ้านถึงใจให้ลองชิมด้วยนะ
ขาดเหลือเลยไหม
ขาดอีกชามค่ะ
ว้า
นอกจากรสชาติจะจัดจ้านถึงใจแล้วเนื้อหมูของลุงก็ยังหวานนุ่มลิ้นไม่แพ้เนื้อวัวเลยล่ะค่ะถึงขนาดเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านนั่นก็คือลวกจิ้มที่มีทั้งหมูสดตับสดลวกจนสุกหวานนุ่มลิ้นแถมด้วยแห่กึ้นโรยต้นหอมผักชีแล้วก็ราดด้วยน้ำส้มพริกดองสูตรเด็ดของลุงเล็ก มันอร่อยเห็นแล้วน้ำลายสอ
นี่ไม่ได้กินข้าวเช้ามาป่ะเนี่ย
อร่อยมากหมูนุ่มมากอ่ะ
ลวกจิ้มหมูรสเด็ดชามนี้40 บาทแม่เล่นเอาซานิของเราเนี่ยไม่ยอมวางตะเกียบกันเลยแถมยังชวนคุณแม่คนสวยมาช่วยชิมอีกด้วยดูดูถึงขนาดยอมลงเรือไปปรุงเองกับมือ
ไม่จากนี้นะ
ถูกต้อง ลูกชิ้นอยู่ไหน
อยู่ไหนล่ะ ใครจะไปหาเจอมันไกลน่ะ ดูสิลูกค้ามาเอาค่ะ ไม่ว่างยื่นค่ะ
ไม่ว่างยืน
อุ้ยตายแล้วลุกไม่ได้
ลุกก็เสียว
จะลุกก็เสียวจะนั่งก็สั่นแต่สำหรับลุงเล็กแล้วเนี่ยไม่มีวันค่ะเพราะลุงเล็กอยู่คู่กับคลองบางขุนกองแห่งนี้มาตั้งแต่เกิดจนกลายเป็นความผูกพันยิ่งสมัยเด็กๆนะคะลุงเล็กเล่าให้ฟังว่ามีความสุขมากๆโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน
ตอนลุงเป็นเด็กนะก็วิถีชีวิตคือทางเรือทั้งนั้น เวลาเรานั่งอยู่ท่าน้ำเนี่ย ขนมหวาน ผลไม้ก็จะมีได้กินแล้วก็จำเสียงไว้ว่า เป็นเสียงของชนิดของอาหารอะไรอะไรแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวก็ปิ้นปิ้นกาแฟโบราณ ปูนปูน
ทุกวันนี้บรรดาเรือขายของต่างๆในคลองก็พากันยกพลขึ้นบกกันหมดแล้วค่ะจะมีให้เห็นก็เพียงแค่ 3-4 ลำและหนึ่งในนั้นก็คือลุงเล็กที่ยังยืนยันว่าจะไม่ยอมทิ้งคลองแห่งนี้ไปไหนแน่นอนค่ะ
คุณลุงคิดจะเปลี่ยนไหมจากการที่แบบเราขายบนเรือไปแบบขายบนบกคิดบ้างไหมเคยคิดไหม
ไม่ไป ขนาดลูก มันยังจะชวนพ่อไปขายบนบกเลยอะ เราอยู่ตรงนี้ดีกว่าใกล้บ้าน ไม่เครียด ไม่ต้องไปรถติดของมันเป็นชีวิต สายน้ำคือชีวิต คนเราขาดน้ำไม่ได้
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขายตลาดสดสนามเป้าขอมอบซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ให้1ลังค่ะ
เห็นว่าก่อนหน้าที่จะมาขายก๋วยเตี๋ยวรูเนี่ยนะคะจริงๆลุงเล็กเนี่ยก็มีอาชีพใส่สูทผูกไทเลยนะ
อย่างนั้นเลย
อาชีพอะไรคะอาชีพอะไรคะ
ทำงานธนาคารมาก่อน
อ๋อตายแล้ว
ว้าว
ลุงเล็ก
นายแบงค์
งี้
เป็นนายแบงค์ใส่สูทผูกไทแล้วทำไมถึงมาเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเรือได้ล่ะคะลุงไม่สบาย
เงินเดือนน้อยครับ ไม่พอกิน
ขายก๋วยเตี๋ยวมากกว่า ได้มากกว่า
ดีกว่าครับ
ดีกว่าเนาะ
อิ่มอกอิ่มใจอิ่มพุงนะคะวันนี้ขอบคุณลุงเล็กและครอบครัวค่ะขอบคุณค่ะ ก็ไปได้ที่พระราม 5นะคะวัดจำปานครอินทร์ก็อย่าไปนะอย่าถามทางเจ๊หนุ่มเหมียวเพราะงั้นหลง
พระราม 5นี่ไปนี่เลย
ไม่ต้องเลย วันนี้ขอบคุณซานิค่ะติดตามเพลงน้องได้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมืองนนท์ไง
ไม่เป็นไรไม่ต้องบอกฉันบอกไปแล้ว
ก็ได้งั้นช่วงหน้าจะพาไปดูรถหมูแดงแล้วกันนะคะสัญลักษณ์แห่งความสุขคือรถหมูแดงเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ